ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุชนทุกหมู่ทุกบ่อนเนาะ
อย่างแรกเหมือนกันย่อกับเพิ่นก่อน
มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่ายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นพิธีแต่งงานเนาะพี่น้องเนาะของหลานสาวพี่น้องมื้อนี้
พระตั้งคือบ่นั่ง
นี่ก็แผนกซอยหนังเนาะพี่น้องเนาะอืม ซอยหนังพี่น้องมื้อนี้
เข้าปากบ่ดี
เพิ่นเฮ็ดหนังแก้มแก้มเหล้ามื้อแก้มหนัง
แก้มเบี้ยแก้มเบี้ย
แก้มเบียร์ว่าซอยๆแล้วก็ใส่มะกอกใส่มะนาว ใส่แป้งนัวพี่น้องเอ้ยคลุกๆกับกันนี่โอ้ยแก้มเหล้าแก้มเบียร์นี่สุดยอดโลด
หมอแกงคือบ่หามมา ตัดถึงเอากับมีเด้อ
เป็นแผนกแผนกงานพี่น้องเป็นแผนกแผนกโจกเขา
ออกในหน้าตะนางน่ะจะ
นี่ก็แผนกปรับปรุงอาหาร
นางน่ะอยาก
พี่น้องเอ้ย
หยุดแล้วจะคนเดียวนี่นั่น ดู
ตอนนี้พี่น้องเอ้ยกำลังปรุงอาหารตอนนี้ก็ อันนี้ก็เฮ็ดลาบดิบ แล้วก็มีลาบดิบลาบสุก
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นก็คือลาบสุกพี่น้องเอ้ย แม่ครัวเพิ่นก็สบายดีแม่น้องเพิ่นน่ะ
เบิ่งดูมือ
ซีมดูพี่น้องมึงดูหมู่ ซีมมึงดูฮะแซ่บบ่จ๊ะ
ซีมดูบ่
ให้ระบ่าวเพิ่นซีมมึงดูเป็นได
อัน
คักบ่จางหรือเค็ม
แม่น้องดอมกะล่อนซื่อๆแม่น้องดอมบ่ได้ปรุง
เป็นได
แนวใด
หืมเป็นไดรสชาติน่ะ
ซีมน้ำปลาอีกหน่อยหนึง
ฮะ
พอไว้กันมา กินน้ำแล้วมาแม่จะ
อันนี้ก็แผนก พวกขนมจีนพวกกระปุ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอากระปุ่นรับแขก น้ำพี่น้องเลย หลายอย่างหลายเมนู
ได้บัดนี้
แล้วก็แผนกปั้นข้าวใส่กล่องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสมัยคุมื้อนี้บ่ใช้ติ๊บแต่เหมือนเก่าแล้ว มันต้องใช้
เอ้ยบ่หอมน่ะ
โฟมเฮ็ดกล่องข้าวพี่น้องเอ้ยกินแล้วแล้วก็ทิ่มไปโลดก็สำบาย
ตอนนี้ก็แผนกครัวเพิ่นก็พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
พร้อมสิเสิร์ฟแขกคน ตอนนี้ญาติพี่น้องเนาะ กำลังมา ทยอยทยอยมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ช่วยพอประมาณนี่ก็ เจ็ดแปดโมงเช้าพี่น้องเลย คนกำลังทยอยทยอยมา หาคนก็บ่หลายดอกพี่น้องเลยหาแต่พี่น้องจำเป็นที่ใกล้ชิด อันนี้คือแผนกจดบัญชีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ญาติพี่น้องเพิ่นมา กินแล้วเพิ่นก็ซอยดอง แล้วแต่ผู้สิใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้สิใส่
ซื้อได้ไหมบัดนี้ บ่จักซื้อ
อันนี้คือเงินคนมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ กำลัง ทยอยทยอยมาซอยเรือ
ขาจอกด้วยบ่นี่ มันไม่จอกนะ
คนก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย หาแต่พี่แต่น้อง
ใบเก่าตะกี้นี่เฮากายไว้
ตอนนี้กำลังแห่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังส่งเคยมอบเคยตอนนี้ อืมคนก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยบ่ยอมมาเยี่ยม อืมคนบ่ค่อยหลายปานใด หาแต่พี่น้องก็สั่น บ่ได้จัดใหญ่จัดโตพี่น้องเอ้ย นั่งตอนนี้กำลังรับเคยเนาะพี่น้องเนาะ อืมเพราะว่าก่อนที่เขาจะใช้ก็ต้องจ้างเคยแล้วก็บ่ได้จ้างก็เคยเขาบ่ได้แล้วต้องใช้เงินจ้างเลยพี่น้องเอ้ย อืม
อันเดียวให้พัง จ้างใครเขาร้อยบาท
อืม
เขาเขาบ่จ้างใหม่เขาได้เมื่อไร
เออให้จ้างเขาบ่ จ้างแล้วบันได อืม อืม พี่น้องเอ้ย ทางนั้นทางในก็มีเบิดนี่ มีแต่คนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยนี่นี่บ้านน้อย น้องสโนกับน้องแต้ก็แต่เก่าก็ ก่อนก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ได้มาแยกเป็นขึ้นคนละบ้านเนี่ยตอนนี้
กูอะไรนะ เสียเลยบาทได้กูแห่งกูจะเคยเขา
ตอนนี้กำลังจ้างเขาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ นะ
จ้างเขาได้
จ้างเขาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นค่าจ้างเพิ่นแล้วบันไดตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะก็คิดว่า ร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินกี่ก็สามสิบพันกี่ ค่าผ่านทาง
บาทเนอะ จ้างเคยเลยบาทจะเขา
ใช่ไอ้คนจูงเคยน่ะ ตอนนี้ก็แห่ก็เคยก็กำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบง่ายๆบ่ เอาแบบจูงขึ้นเลยบ่ เคยมาฮอดแล้วก็ยังถามมีสินาคพี่น้องเอ้ย นั่งหาคน จูงอยู่
คือบ่ให้ไพ่ลงมาจูง
ตอนนี้กำลังประกาศอยู่พี่น้องเนาะ ใบ คำตานของใบคำตานประกาศฝ่ายหญิงฝ่ายชาย เป็นหลักฐานพยานพี่น้องเลย แต่ละคนในการแต่งงานบ่าวสาว ต้องมีใบคำตาน ถ้าเมืองไทยก็ห้องใบสมรสเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาลาวว่าใบคำตาน คนผู้ถ่ายนี่คือไอ้ลางผู้นี้ดีแหละเนาะคมนี่ลูกสาวนานำแล้วก็มือกลองธนโมงนำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หลายคนมา ร่วมพิธีมื้อนี้ สำหรับทำพิธีผูกแขนแต่งงานมื้อนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ มืดๆในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนมุงสังสีมันต่ำ ไฟก็บ่ได้ไต่ก็เลยมืดได้จักหน่อย ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ผูกกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิเสร็จพิธีแล้วล่ะ นั่งเริ่มผูกแขนพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มีทั้งเงินกีบเงินบาทพี่น้องเอ้ยผูกแขนก็ผู้สิบพันสามพันผู้ละร้อย ผู้ละ สามพันสามสิบพันพี่น้องเอ้ยผูกแขนก็
โฮบโฮบโลกเห็นเบิดอ่ะ
มีตั้งฝ่ายซ้ายเนาะเสื้อเหลืองนี่เพิ่นก็ ผูกแขนฝ่ายซ้ายแล้วก็ผูกแขนฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทำพิธีผูกแขนแต่งงานมื้อนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ผูกแขนเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะควันเข้าห้องนอนแล้วยังแต่ฝ่ายชายยังรอท่าอยู่ อันนี้หมอสื่อฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องเนาะกำลังโจมผ้า ควันเข้าห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนาะหมอสื่อทั้งสองกำสองฝ่ายก็ได้โจมผ้าควันเข้ามา ห้องนอนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กำหนดก็คือไว้อยู่สามมื้อเนาะพี่น้องเนาะจังได้เอาผ้าควันออกจากบ่อนนอน เพราะว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีของชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นผ้าขวัญ
คนละสีเนาะ
อืมก็คนละสีพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอความเข้าใจ เบิดสู่สุคนทั้งนอกประเทศในประเทศก็ดี พี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ามาคอยพบกันใหม่ สบายดี